ไปเข้าไปดูข้างในเร็วมาแล้ว เดินเหรอลูก โอ้ย
ขอให้ยืนตรงนี้
มีอะไรครับ
มีอะไรลูกไหนมีอะไรบ้าง ไหนนีโม่
เคสดูกุ้งมังกรแล้ว มีไหมลูก แม่อุ้มขึ้นมาดูเลย
แม่อุ้มน้องเคสดูกุ้งมังกร
โอ้โห เคสเหมือนกุ้งที่บ้านเราไหมมาดูเร็ว โอ้กุ้งอยู่ไหนเคสชี้สิ ชี้สิลูก
ชี้ไปเลย
ชี้สิอยู่ไหน
อ๋อในรูนี้
โอ้ สวยไหมสวยไหม
อันนี้นี่ก็มี
ใช่ป๊าป๊าเจอตรงนั้นนั่นแหละสวยไหม โอ้ เคสนี่มีนีโม่เปล่าเคสมาดูเร็ว เฮ้ยสัตว์ประหลาดนี่ ดูดิมันนอนขดอยู่ เคสอันนี้แกล้งตายเปล่า
ไหนขอหยิบดู
นี่มามานี่มามาดูนี่ นี่แล้วเดี๋ยวมันจะมีกุ้งด้วยเธอดู ส่องเหรอ วินี่ไงใกล้เลยนี่เอานี้ส่องนี่ นู่นมันมีกุ้งด้วยนะเห็นกุ้งบ้าหนวดอ่ะ เห็นหนวดกุ้งป่ะวินี่เคสดูตัวเล็กนี่สวยไหม ดูดิ
ตัวแดงนั้นสวยจังเลย
เคสดูตัวนี้สิ โอ้
มาถึงพนักงานเปิดให้พอดี
เคสดูนี่เคสดูนี่ดิ สวยไหม ป๊าป๊าว่ามันต้องมีกุ้งแหละ โอ้ดูสิ
มันเลยดูมี
อันที่ค่ะ
มันกินอาหารป๊าป๊า
อ๋อมันกินอาหารจริงๆด้วย
อันนี้คือ
เคส เคส
เฮ้ยแต่ปลาหมึก
เคสหมึกอยู่ไหนชี้สิ ใหญ่ไหม เคสดูสิเคสดูสิ กินไม่ได้ล้างมือยัง นี่ ดูหมึกยักษ์ดูหมึกยักษ์ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่จริงๆเหรอ
เข้าใจไหมป๊าป๊า
ตัวใหญ่จริงๆมากอะไรไม่รู้
ตัวใหญ่จริงๆน่ากินมากใช่ไหมลูก
น่ากินไม่ได้ลูกน่ากลัวมาก
เพชรยืนตรงนี้ไหมถ่ายรูปไหมเอาตรงนี้ให้ยืน
สวยมากเลยนะดูดิ เนี่ยตู้ทะเลน่าเลี้ยงมากเลย
น้ำตุ้มตุ้ม
อืม สวยเนาะดูแบบ
ไหนเคสลองเข้าไปดูซิมีอะไรเนี่ย เร็ว เร็ว ห้องอะไรลูก เฮ้ยเสียวอ่ะ เฮ้ยเดินได้หรอ ไม่อันนี้มันข้างล่างมันเป็นแท้งหรือว่ามัน อ๋อนี่อะไรเนี่ยมีจุดให้ยืนอยู่ใช่ป่ะ ใช่ไหม ข้างล่างอ่ะมันจะมีแน่เลย นี่ไงลูกนี่ไงลูกเห็นฉลามจริงๆด้วย นี่ไงนี่ไงนี่เรายืนอยู่บนแท้งเนี่ย เดี๋ยวก็มาอีก เคสดูนี่ยักษ์เลยเคสลองเดินไปสิกล้าไหม กล้าไหม ตัวใหญ่มากลูก เดี๋ยวตามมันก่อนตามมันก่อนไปนู่นละ ไปเดินออกไปดูข้างนอกนู่น ออกไปดูข้างนอกนู่นแทงเบลเลอร์เลย โห เดินไปเลยลูก ขวาขวา โอ้โหใหญ่ไหมลูก ลงไปเลยหมาม้า
ลงได้แค่นี้ค่ะ
นั่นแหละ ไหน และอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยปลาสิงโตเนี่ยมาดูกันดิเห็นว่าลูก
อันนี้ปลาอะไร
ปลาสิงโตเนี่ยเห็นไหม
เอ๊ะดูปลาสิงโตนี่
นี่เขาอยู่ข้างบนนี่ นี่เขาอยู่ข้างบนหลายตัวเลยเนี่ย
ไปดูปลา
สวยนะลูกมาดูเร็ว
ป๊าป๊าไปแล้ว
เคสนี่ไงแกล้งตายลูก
ป๊าป๊าเดินเดิน
มาเร็ว
เดินเดินไป
ดูเงยหน้าดูด้วยเงยหน้าดูข้างบนเนี่ยเห็นป่ะ มีนีโม่ไหม มีไหมเฮ้ย <laughs> จับได้เหรอ ปลาอยู่ทางไหน ปลาอยู่นี่มาเร็ว เคสมาดูปลาแกล้งตายนี่ข้างหน้านุ่นข้างหน้านุ่นปลาแกล้งตายนุ่นเห็นไหมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม เคสมาดูเร็ว นี่ไงลูกหลายตัวเลยนี่ นี่เรามาดูนีโม่นี่เห็นไหม นี่ เคสดูนีโม่นี่ เยอะมากเห็นไหม
มาชอบกาย
เห็นไหม มันสู้กันเหรอ
เป็นนีโม่สู้กันเหรอ
ไหนไหนไหนนี่นี่นี่เคสดูนี่ นี่มันดูเพื่อนนีโม่ตัวนั้นสวยนะ อุ้ยข้างบนนี่ข้างบนนี่ใหญ่มาก น่ารักนะ ชอบไหมลูก ชอบไหม
ไม่เห็นกุ้งไหม
กุ้งไอ้นี่ปะล่ะกุ้งพยาบาลปะล่ะก็เนี่ยแหละมันเป็นพวกกุ้งทะเลเนี่ยที่มันเหมือนกุ้งบ้านเราเนี่ย ตัวอะไรลูก
ปลาไหลพูดเร็ว
ปลาไหลเหรอนี่นี่นี่ทำไมปลาดาวมันเดินได้เนี่ย เห็นป่ะ เราไม่เคยเห็นเลยเนี่ย แต่ปลาไหลอันนี้เหมือนปลานิโม่เลยดูดิ ดูดิ ปลาไหลเหมือนปลานิโม่เลย มันขุดรูเองเหรอ ถ้าปลาดาวเดินได้เนี่ย
ปลาดาว
แต่ม้าน้ำตัวนี้เหมือนปลานิโม่เลยอะ ดูดิ
ดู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 
ดูสีดิเหมือนปลานิโม่เลยอะ
ดูดิลุกขึ้นมาให้เคสดูแล้ว
ใช่ไหมม้าน้ำไหมลูก ใช่ไหม
มามินตาโน
มีตาใช่
ม้าน้ำมีอะไรนะ
ตา
มีตาเหรอ นี่เคสดูนี่ปลาเยอะ สวยไหม
ตานี่คุณบ นิมอ ปานิมอ
นี่ปลาอะไรลายๆด้วยลูก เคสดูนี่ปลาโบราณหรือเปล่า ปลาโบราณหรือเปล่าทำไมมันลายๆนี่เต็มเลยข้างล่างนี่เต็มเลย
เป็นปลาสับปะรดคือมันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นเกล็ดๆอย่างเงี้ยคล้ายๆเหมือนแบบ
เคสเต็มเลย
เขาเป็นการอะไรแล้วมันก็
ไปเข้าไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ มันเป็นป่าไหมลูก มันเป็นป่าใช่ไหม อุ้ยข้างล่างมีอะไรไม่รู้ดูดิ อ๋อนี้ปลาน้ำจืดละไปเรามาดูตรงนี้ดีกว่า อ๋อนี่ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ไงกบไปเนี่ย
อ้าวอันนี้มีชิงวาด้วย
พวกกบพิษอ่ะ
ไหนอยู่ไหน
น่ารักมากเลยตัวเล็กเนี่ย นี่คอนพองนี่มันร้องอยู่ แต่เราไม่ได้เห็นไหมครับ
ฟังเรา
กระโดดไหมครับ
ชิงวากระโดดอบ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 
นี่มาดูนี้นี่ เยอะเลยลูก นี่ที่จะรู้จักเพียบเลย อันนี้น้ำจืดนะ ถ้าจำไม่ผิดมันน้ำจืด
กระจกหนามากเลย
เป็นพวกปลาหมออะไรเงี้ย ปลาวูฟ เนี่ยดูดิ
นู่นไป
หน้าตาโบราณเห็นไหมลูก ชอบไหม เคสมาดูอะไรนี่ เคสมาดูอะไรนี่ มีไดโนเสาร์นะเนี่ย นี่ โอ้ มีกระเบนไหมเคส มีไหมกระเบนอยู่ข้างล่างเปล่าเคสลองดูสิ นี่ป้าเห็นกระเบนอยู่ตัวนี้สองตัวเลยเนี่ย
แล้วนั้นปลาอะไรนะ
นาคนี่เคสดู โอ้นู่นเคสดูนู่นเห็นไหมมันนอนอยู่
ลูกเขากินอยู่
โอ้ดูดิเขาอยู่น้ำตกด้วยนะเนี่ย นอนแช่น้ำสบายใจเลยเห็นไหม
อันตมัน
เคสดูนี่หู เห็นไหม เห็นไหม มีปลามังกรด้วย โอ้โห โอ้โหนี่เคสดูนี่เคสดูนี่ใหญ่มากเห็นไหม เห็นไหม นี่เขาให้ล้างมือก่อนแล้วเขาให้ป๊าป๊าไปจับอะไรก็ได้ไม่รู้เนี่ยดูดิ เอ๊เห็นเปล่า นี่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 เคสมาดูนี่มาดูนี่ นี่เขาให้ป๊าป๊าจับอะไรได้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มีดาวทะเล มีปลิงทะเล มีเปลือกไข่ฉลาม
หุย มีเปลือกไข่ฉลามด้วย
ลูกฉลามจะฟักออกไปแล้วเหลือแค่เปลือกครับ อันนี้เป็นดาวจุดส้มค่ะ
หมายถึงพวกนี้จับได้เหรอครับ
ได้ค่ะลูบเบาๆในน้ำได้เลย
โอเคเคส
ล้างมือแล้วเนาะ
ล้างแล้วครับ
เชิญเลยค่ะ
เคสป๊าจับแล้วนะ
ปลอดภัย
เคสดูนะ หุย มันหอยเลย
แล้วจับตีนมันได้ไหม จับตรงนี้ได้ค่ะ
ไม่เอาไม่กล้าแล้ว มันหอยเลย
ปิงจะนิ่มๆนะ
ปิงไม่เอา <laughs> ปิงเจอกันบ่อย <laughs> โอเคขอบคุณครับ นี่เคสมาดูอะไรครับเนี่ย
แม่เช็ดมือไหมของพี่
นี่ไง นี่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 เคสดูนี่ เคสมาดูนี่ป๊าป๊าว่ามีเต่าแน่เลย เคสมาดูเร็ว มีไหมนี่ไงเต่านี่ไงเต่าอยู่ข้างนอกเนี่ย เห็นไหม นู่นนู่นนู่นเคสเต่ามาจริงๆเคสเต่ามาจริงๆแล้วลูก มาอ่ะให้มาพาไปดูเร็ว นี่เต่ามาจริงๆ เต่าเพื่อนเคสนี่ไง เห็นไหมเห็นไหม
นี่
นี่เคสมาแล้ว <laughs> ใหญ่มาก bye bye ยัง
บายบายดิบายบายเต่าดิ เต่าตัวนี้ขอเป็นพี่เคสนะเนี่ยแก่กว่าเคสนะเนี่ยแม่ว่า
เคสนี่เห็นไหมเขารู้ว่าหนูมานี่เห็นไหม
นั่นเขามาเนี่ยเห็นไหมบายบายน้องเค
เห็นไหม
ส
bye bye เคสใหญ่เลยเห็นไหม
บายบาย กินอีกไหม
เอาแล้วมาดูเพนกวินแล้ว เพนกวินอยู่ไหน อยู่ไหนเห็นยัง เห็นเพนกวินยัง น้องเคสเห็นยัง มันไม่ลงมาว่ายน้ำเลยหรอก ใส่มันขี้เกียจ ดูสิ ไหนเพนกวินอยู่ไหนชี้ดิ
มีพอเลย
มีอีกเหรอ น่ารักไหม นู่นมันออกจากบ้านมานู่นมันออกจากบ้านมานู่น น่ารักอุ้ยเคส นู่น มีฉลามด้วยแล้วก็มีกระเบนยักษ์ด้วยนะ ไหนอะ โอ้นี่ตรงนี้ให้อาหารด้วย เห็นไหมลูก นี่เขาให้อาหารนี่เห็นไหม นี่พี่คนนี้เขาให้อาหารเห็นไหม โว้ เห็นไหม
ถุง
ปลากินอาหารนะลูก
ถุง
โอ้ยสวยไหม
ถุง
สูงเหรอ นี่ไงนี่พี่เขาว่ายน้ำนี่เห็นไหมเห็นปะ เห็นพี่เขาว่ายน้ำไหมขอให้อาหารเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปดูปลาฉลามต่อก่อนทางนู้นทางนู้น นู้นมีกระเบนยักษ์ด้วยเห็นไหม อุ้ยมีฉลาม โอ้
เป็นปลากระเบนที่เหมือนฉลามเลย
หาไม่ค่อยมีแล้วนะไอตัวนั้นอะ
ทำไมฉลามตรงนั้นมันแปลกจังอ่ะ
ที่เราไปเจอนี่ไงที่เขาที่ศาลนงชลบุรีน่ะปากเลื่อยอย่างเงี้ย
อ๋อฉลาม
อ่า อ่า สวยไหมลูก นี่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 ฉลามอยู่ข้างบนนี่เห็นไหม เห็นไหม
ตัวอะไรเคส
โอ้นู่นนู่นกระมงกระมงหน่อยเห็นไหม
อยากอยู่ตรงนี้ให้ดูดิ
ไหนฉลามอยู่ไหนชี้นี่
นี่ แล้วก็
มีฉลามไหม
มีนู่น
เคสครับนี่อะไรนี่นี่เห็นไหมปลาอะไรนี่ปลาอะไร
วันบักกะไปนะ
ปลากระเบนยักษ์โหรู้ด้วยเหรอ เก่งจังเลย อ้าวเห็นไหม เฮ้ยเห็นไหมเคส ไปเคสเข้าไปในแท้งเลยเข้าไปเร็วเห็นป่ะ นี่ Underworld เนี่ยเห็นป่ะ เคสครับฉลามอยู่ไหน ไหนเคสดูดีๆสิลูกฉลามอยู่ตรงไหน มีไหม
อ๋อ
มีไหม
มีฉลามหลายพันนะน้องเคส
ไหนฉลามอยู่ไหนครับ
ไหนคะอยู่ไหนชี้ดิช้า
ชี้ก่อน ช้างอยู่ไหน
เต็มไปหมดเลยบอกสิ
อ่ะเดินต่อไปเร็ว นู่นนู่นนู่นเคสเดินเข้าไปเร็ว
เต็มไปหมดเลยน้องเคสบอก
โห เป็นอุโมงค์เลยนี่ตัวใหญ่มากเลยนะ เคสดูสิ โอ้ย อะไรนะ ไหนเข้าไปดูดีว่าน้ำตุ่มๆมีอีกไหมฉลามอะเคสไปดูดีๆสิ มีฉลามอีกไหมลูก
ปลากระเบนยักษ์
เคสครับเคสครับเคสครับฉลามยักษ์มาเคส ไหม ฉลามยักษ์มาเคสดูเร็ว เห็นไหม เห็นไหมครับ ใหญ่ไหมครับ ไหนเดินไปดูเลย ใหญ่ไหม นู่นนู่นนู่นเคสฉลามนู่น โอ้
ใช่เขาบอกให้ยืนดูตรงนี้จุดๆนี่ มีปลา
เคสจะกินตาไหมล่ะ นู่นเคสดูนู่นนู่นพี่เขาลงมาแล้วนู่นปลาเยอะด้วย เห็นไหมดูสิปลาเต็มเลยนี่ นั่นพี่เขาไปไหนแล้ว โอ้โห พี่เขากล้าลงไปมีฉลามด้วยนะ ดูสิลูก ดูดิพี่เขาลงไปดูปลาเก๋า
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดในหลายประเทศทั่วโลก
โอ้เก่งด้วยพี่เขาเก่งไหม
ด้วยความห่วงใยและใส่ใจลูกค้า
โอ้ยแต่ป๊าป๊าว่ามีฉลามอยู่
ทาง Sea Life Bangkok จึงขอความร่วมมือทุกท่าน
ข้างบนด้วยนะ
โปรดสวมใส่หน้ากากอนามัยและ
จะไปดู
เคสไปดูเพนกวินแล้วเดินไปเลย
Does not cooperate in wearing mask,
เฮ้ย อันนี้โลกอะไรก็ ไม่รู้
Sea Life Bangkok will invite to leave the area. Sorry for this inconvenience.
แล้ว
Best wishes from Sea Life Bangkok. Thank you.
เร็วเคสไปดูใกล้ๆเลย
ว้าวดูดิ
มีหนาวด้วยนะ โอ้ยน่ารัก น้องน่ารักนะดูสิ
ดูดิดูดิดูดิสวยสวยไหมเพนกวินสวยไหม
สวยสวยนี่ใส่ข้อมือด้วยเห็นไหมใส่กำไลด้วยเห็นไหม เฮ้ย
ดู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 
ดูสิเขามาหาเคสเนี่ยเขามาหาเคสเนี่ยป๊าป๊าว่า นี่มาหลายตัวเลย เห็นไหมครับ โอ้ มาสิมาสิมาสิเคสดูดิ
กระจกใช่มันเป็นกระจก
นี่เขาใส่ข้อมือด้วยเห็นไหม
เนอะเขาเห็นว่าน้องเคสมาเขาเลยไม่ให้เคสเห็นเห็นไหม
ใช่ไหม เคสชอบไหมล่ะเคสชอบไหมล่ะครับ
เขามาหาเคสไหม ชอบไหม ตัวอะไรลูกอันนี้
ว้าว
อันนี้ตัวอะไรลูก